มากันเลยครับตอนนี้มีผู้สนใจนะครับอยากซื้อนะครับเป็นจำนวนมากนะครับหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะครับก็คือต้องแข่งกันนะครับให้ขายกันถูกๆนะครับเมื่อเราขายถูกแน่นอนเราก็จะขายได้นะครับแต่ถ้าเราขายแพงไปก็แน่นอนเหมือนกันก็คือขายไม่ออกนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับพร้อมแล้วนะครับเมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับจะขายกันที่เท่าไหร่นะครับก็ใส่ราคาสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับเราจะขายกันที่เท่าไหร่นะครับก็ใส่ราคากันมาได้เลยนะครับขายให้ถูกขายได้ครับขายแพงก็คือแบบขายก็แบบนิ่งนะ เรามาดูนะครับว่าคนไทยนะครับที่สนใจอยากจะซื้อตอนนี้นะครับเขาอยากกันซื้อกันที่ราคาที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็พอเพื่อนๆเสนอราคามาตรงไหนแล้วเขาแบบว่าอยากจะปล่อยนะครับหรืออยากจะซื้อนะครับเมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถนะครับเสนอราคามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขออนุญาตนะครับก้มสายตาลงไปอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับมีเพื่อนๆท่านไหนบอกว่ามีก็บอกว่ามีนะครับเพื่อนๆท่านไหนบอกว่าอยากได้นะครับก็พิมพ์ว่าอยากได้นะเราขออนุญาตไปพร้อมกันทั้งฝ่ายขอซื้อนะครับและก็ฝ่ายขอขายนะครับขออนุญาตนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับใครอยากซื้อพิมพ์ว่าอยากซื้อครับใครอยากขายนะก็พิมพ์ว่าอยากขายนะครับแล้วตอนนี้60ล้านคนนะครับกำลังคอยมองพวกเราอยู่นะครับ60ล้านคนนะกำลังนะครับคอยมองพวกเราอยู่นะครับเพียงแต่ว่านะพวกเราก็ต้องขายกันให้ถูกเท่านั้นเองนะครับใครบ้างล่ะครับไม่ชอบของถูกจริงไหมครับ ถ้าทุกคนชอบของถูกนะครับเราก็ต้องขายกันให้ถูกเท่านั้นเองนะครับขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะครับต่อไปนี้นะครับมีใครอยากขายช่วยพิมพ์มาก่อนเลยครับ มีใครอยากขายนะครับช่วยพิมพ์มานิดนึงครับว่าเพื่อนๆนะครับอยากจะขายนะครับพร้อมที่จะขายแล้วนะครับช่วยพิมพ์มานิดนึงครับอยากขายนะครับเยี่ยมเลยนะครับคุณนะครับอ่านชื่อนิดนึงนะครับคุณรัต คุณลันดานะครับอยากจะขายนะครับมีใครอยากขายไหมครับ คุณ BY ก็อยากขายนะครับตอนนี้คุณก้มสายตาไปอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับ ได้เท่าไหร่ครับมี1ใบนะครับได้เท่าไหร่นะต้องทำยังไงบ้างครับต้องขายกันให้ถูกในไลฟ์นะครับเพื่อนๆถามคุณขมิ้นถามว่าแล้วต้องทำยังไงครับก็ขายกันให้ถูกๆนี้แหละครับขายกันในไลฟ์เลยนะครับขายกันในไลฟ์ขายกันให้ถูกนะคนไทย60ล้านคนกำลังมองพวกเราอยู่นะครับเพื่อนๆวันนี้ติมาทำช่องแบบนี้ก็คือหมายถึงว่าคนไทยทั้ง60ล้านคนเนี่ยมีโอกาสนะได้เห็นไลฟ์ของเราถูกไหมครับได้เห็นคลิปของเราได้เห็นไลฟ์ของเรานะครับหน้าที่ของพวกเรานะครับก็คือต้องขายกันให้ถูกนะครับหน้าที่ของพวกเรานะครับขายกันให้ถูกนะครับหน้าที่ของคนซื้อนะครับก็คือเข้ามาอ่านคอมเมนต์ที่เรากำลังคอมเมนต์อยู่นะครับ เยี่ยมเลยครับตอนนี้นะครับขอท่านแรกเลยจะเปิดราคาขายที่เท่าไหร่แบบฟรีส่งครับ ขอท่านแรกเลยนะครับใครจะขายที่เท่าไหร่แบบฟรีส่งครับขอท่านแรกมาเลยครับ อยากขายเท่าไหร่แบบฟรีส่งนะครับแต่ใจเขาใจเรานะครับวิธีการขายที่ฉลาดที่สุดนะครับพ่อค้าแม่ค้าในประเทศไทยที่เขารวยกันเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเขาขายถูกนะครับเขาขายในไลฟ์สดแบบนี้แหละเขาขายกันในไลฟ์สดแบบนี้และที่สำคัญคือเขาขายถูกนะครับพอเขาขายถูกเขาก็จะขายออกนะครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะครับที่เพื่อนๆต้องรีบใส่ราคากันเข้ามานะครับใส่ราคากันเข้ามาเลยครับขออนุญาตก้มสายตาลงไปอ่านคอมเมนต์เลยนะครับ ขออนุญาตนะครับอยากขายนะครับมีหลายใบเยี่ยมเลยนะครับเอารุ่นนี้รุ่นเดียวก่อนนะครับเพราะการขายของหลายรายการเนี้ยไม่ประสบการณ์สำเร็จนะครับพ่อค้าแม่ค้าไลฟ์สดเนี่ยเขาจะหยิบของมาทีละชิ้นถูกไหมครับพอเขาหยิบมาทีละชิ้นเขาก็คือขายทีละชิ้นนะครับ เคลือบแล้วครับเสียดายไม่ขายไม่เป็นไรครับเคลือบแล้วไม่ขายไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากันนะครับ ใบที่โชว์อยู่เท่าไหร่เห็นไหมครับมีคนอยากซื้อแล้วนะครับมีคนอยากซื้อแล้วนะ ตอนนี้นะครับตอนนี้มีคนอยากซื้อแล้วนะครับเขาอยากได้ใบที่กำลังโชว์อยู่นะครับ มีคนขายท่านแรกแล้วนะครับเยี่ยมเลยนะครับเพื่อนๆท่านแรกขายมาแล้วนะครับ30,000ฟรีส่งนะครับมีใครจะขายถูกกว่า30,000มีไหมครับมีใครจะขายถูกกว่านะครับ ไม่เป็นไรครับเราเอาความจริงมาเปิดเผยนะครับท่านแรกนะครับปล่อยที่30,000นะครับมีใครจะขายถูกกว่าไหมคนซื้อเขาชอบถูกอยู่แล้วนะครับคนซื้อนะเขาชอบถูกอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ราคานะครับ2,000 ตัดราคามาอย่างรวดเร็วเลยนะครับราคาถูกตัดลงมาเหลือ 2,000 บาทอย่างรวดเร็วนะครับนี่ครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เขาบอกว่าขาย 30,000 ฝั่งนี้มาตัดราคาที่ 2,000 นะครับมีใครจะขายถูกกว่า 2,000 ไหมครับคนที่ขาย 30,000 เป็นไงบ้างครับตอนนี้มีเพื่อนๆขายที่ 2,000 แล้วนะครับคนที่ขาย 30,000 เป็นไงบ้างครับ คุณเสาครับคุณเสาขาย 30,000 ฝั่งนี้เขาขายแค่ 2,000 นะครับเป็นไงบ้างครับผม คุณบุษบายิ้มเลยนะครับคุณบุษบายิ้มเลยนะครับโอ้โหจาก 30,000 เหลือ 2,000 แล้วนะครับมีใครจะขายถูกกว่า 2,000 ไหมครับคนไทย 60 ล้านคนกำลังมองพวกเราอยู่นะครับนี่ครับเคลือบแล้วนะครับขายแค่ 3,000 บาทนะครับ ทางนี้นะครับทางนี้บอกว่าเคลือบแล้วนะครับปล่อยที่ 3,000 นะครับเห็นไหมครับตอนนี้คนไทยก็มีโอกาสได้เลือกแล้วถูกไหมครับเจ้าแรกบอกว่าขาย 30,000 นะครับเจ้าที่2นะครับมาขายต่อกันที่ 3,000 เห็นไหมครับลดราคาให้เป็น 10 เท่าเลยครับ หักไปก่อนเลยครับคุณเสาบอกไม่ขายนะครับ 30,000 คุณเสาบอกคุณเสาไม่ขายหรอกครับถ้าไม่ได้ 30,000 นะครับคุณเสาไม่ขายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสของเพื่อนๆ1,500 มาทางนี้แล้วครับโหดมากไลฟ์นี้สนุกมากเลยนะครับ ทางนี้นะครับขายนะครับใบละ 1,500 แล้วนะครับจาก 3,000 นะครับเป็นไงบ้างครับตอนนี้ 3,000 นะครับตอนนี้มีเพื่อนๆนะครับ คุณคัมพีนะครับคุณคัมพีนะปล่อยที่ 1,500 แล้วนะครับฝั่งนี้นะครับปล่อยที่ 2,500 แล้วนะครับ ฝั่งนี้ปล่อยที่ 2,500 แล้วเห็นไหมครับบอกแล้วว่าประโยชน์เป็นของผู้ซื้ออย่างแน่นอนนะครับผู้ซื้อจะได้ประโยชน์เพราะอะไรเพราะจะมีคนนะครับทั่วประเทศไทยนะครับมาขายแข่งลดราคากันให้พวกเราอยู่นะครับมากันเลยครับตอนนี้นะครับใครจะขายถูกกว่า 2,500 มีอีกไหม โหดมากนะครับรายนี้นะครับโหดมากจาก 60,000 30,000 เหลือ 1,500 แล้วครับ มากันเลยครับเพื่อนๆถ้าคอมเมนต์มาแล้วติอ่านไม่ทันคอมเมนต์มาใหม่ได้นะครับถ้าคอมเมนต์มาแล้วนะครับติอ่านไม่ทันนะครับ อยากซื้อทำไงใช่ไหมครับอยากซื้อก็คือมารอซื้อของคนในไลฟ์นะครับเพื่อนๆที่อยากซื้อแล้วนะครับมารอซื้อในกับคนในไลฟ์แต่ว่าอย่ารออย่ารีบตัดสินใจนะครับเพราะเขาอ่ะกำลังลดราคาให้พวกเราอยู่นะครับพวกเขากำลังลดราคาให้เราอยู่นะครับ สนใจอยากขายนะครับเยี่ยมเลยนะครับใส่ราคากันเข้ามาเลยนะครับใส่ราคากันเข้ามาเลยนะครับ มีคนขายถูกแล้วแต่ยังไม่เอาขึ้นนะครับ มีคนขายถูกจริงใจฟรีส่งมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ขึ้นให้ไม่ได้ว่าไม่อยากขึ้นให้นะ แต่ถ้าเกิดเราเปิดเผยความจริงไปทันทีอ่ะคนเขาจะรับไม่ได้พี่ เดี๋ยวบอกอ่านชื่อพี่ก่อนนะ พี่เขาเป็นคนดีมากเลย ที่ประเทศไทยนะครับ ที่ประเทศไทยนะครับ เป็นราคาที่ดีครับพี่ เป็นราคาที่ดีและขายได้ด้วย confirm ครับ confirm นะ confirm เลยราคาของประเทศไทยนะ แต่ถ้าเราบอกไปอ่ะ คนก็จะหนีออกจากไลฟ์เราไปเลยทันทีนะครับพี่ใจเย็นๆนะครับ มาครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าขายถูกขายได้นะครับ ถ้าขายแพงก็ขายไม่ออกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆท่านใดที่พร้อมแล้วนะครับ สามารถนะครับคนซื้อเนาะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าราคายังไม่โดน ราคายังแรงไปนะครับ ก็สามารถนะจิ้มลิงก์ได้นะครับ กดติดตามเนาะ กดติดตามนะครับ เข้าหน้าโปรไฟล์นะครับ เดี๋ยวมาใหม่นะครับ เพื่อนๆแป๊บเดียวนะครับ